ลัคนาราศีกุมเนี่ยนะคะดาวราหูตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคมเนี่ยท่านได้โคจรเข้ากลุ่มดวงชะตานะคะจนถึงประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ กลุ่มเนี่ยก็มีโอกาสจะสร้างความมั่นคง หรือกลุ่มที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับวงการบันเทิง วงการเมืองการค้าการต่างประเทศแพลตฟอร์มทุกทุกอย่างเนี่ยก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเพราะราหูนี่แหละค่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินกำลังจะโคจรเป็นมหาอุดค่ะ กลุ่มเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ มีโอกาสโปรเจกต์ใหญ่ๆค่ะ ส่งเสริมในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ ในวันนี้เนี่ยดาวเสาร์เนี่ยก็กุมจุดเกิดค่ะ ดาวสองดวงนี้จะเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ นั่นแปลว่ากลุ่มมีโอกาสจะเจอมิตรสหายที่จะเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของโอกาสใหญ่ๆที่จะเข้ามา แต่การที่มีดาวบาปประเคราะห์กลุ่มตัวในปีนี้ไม่ง่ายค่ะ ชีวิตจะต้องหนัก จะต้องมีการต่อสู้ ต้องดิ้นรน ต้องแข่งขัน ต้องแย่งชิง คว้าความสำเร็จค่ะ